สวัสดีครับแฟนครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนครับ น้องอุ๋งอิ๋งครับผม เช้านี้ครับมาที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ รถตู้หายไปแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าไปจังหวัดไหนครับผู้ใดหูกะ พิมพ์บอกนะครับผม น้องน่าจะมีมินิคอนเสิร์ตอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งหรือเปล่าครับ ได้ข่าวว่าแถวภาคกลางหรือเปล่าครับ ผมจำไม่ได้ นี่ครับ รถตู้ไม่อยู่ครับ มีแต่ พุ่นครับผู้พีวีอยู่พุ่นครับ มีแต่ซุปตา ตัวพ่อครับ เห็นหลังไวๆครับพุ่นนะพุ่นนะ พุ่นพุ่นครับแม่ครับเพิ่นเผาเอาเป็นหนามาซุปตาตัวพ่อเพิ่นเผายางมาใส่กล่องโอ้ขาขนาดเด้อ โอ้พุ่นพุ่นโอ้ยถือเก้าอี้มาให้ยังน่ะ มาซุปตาเอาเสียงสัมภาษณ์โอเคโอเคตรงนี้มันเหมาะสมใช่ไหมกับซุปตาใช่ไหม พุ่นครับนี่บ่นั่งสัมภาษณ์นี่บ่ หรือว่าจังไหน จะพึ่งกินมันสิอ้วน
กินได้ก็บ่อ้วน
ไปพึ่งกินมันสิอ้วนมันสิอ้วนผิดเวลาไม่ได้จะพึ่งเปิด
กินหลายปานใดก็บ่อ้วน
เพราะอะไร
เพราะเรามีตัวช่วยดี
อ่าในในขอดูดูซิกแพคหน่อยครับรู้สึกว่าตอนนี้คุณมีมีกี่แพ็คแล้วนี่
มันเริ่มจะมันเริ่มจะแตกคอกันแล้ว
<laughs> มันคือแตกข้อกัน
แต่ก่อนมันรวมกันเป็นหนึ่งไง
อ๋อ
ตอนนี้มันเริ่มจะแตกคอกันแล้วนี่
แตกข้อก็แล้ว
แมน
มันเลยจักแพ็คมาเถอะนี่
แต่ก่อนมันมีแพ็คเดียว
เออ
ตอนนี้มันก็สิแยกออกเป็นสองแพ็คสี่แพ็คหกแพ็คแปดแพ็คไปเลย
สองแพ็ค สี่แพ็ค แล้วตอนนี้ได้กี่แพ็ค
ตอนนี้กำลังได้แพ็คครึ่ง
<laughs> โอ้น้ำหนักกี่ลดลงประมาณจะขีด
ตอนนี้บ่น่า
แมน
น่าสิลงไปแล้วประมาณสองโลนี่ล่ะ
สองโลมันจะขีด
แต่ถ้ากินข้าวแล้วมันสิขึ้นมาคือเก่า
บ่บ่ได้จากโลมันสองโลมันกี่ขีด
โอ้ยตกคณิต
บ่ฮู้
แม่น
โอ้
ตกคณิตไหม
พุ่นน่ะ บัดบวกเลขยามวันที่สิบหกวันที่หนึ่งคือเก่งแท้
ขนาดมันอยู่ในสายเลือด
อยู่ในสายเลือด
แม่น
อ๋อแต่แต่อันนี้
บ่ต้องเรียนยากอันนั้นบ่ต้องเรียน
บ่ต้องยาก
อันนั้นตื่นขึ้นมาเฮ็ดได้เลย
ฝันได้เลยเป็นก็ฝันจำได้เลย อันนี้เรียบร้อยเป็นบ่แต่แบบนี้มันก็
แม่น
บ่บ่ค่อยจำบ่ได้เนาะ
ใช่ล่ะ
ยังอีกล่ะ
แล้วล่ะบ่ทำความสะอาดบ้าน
เขาเสร็จแล้ว ยังไม่ขึ้นไปดูเลย ทิมรถตู้ไปแล้วบ่
จัก
นั่นเฝ้าเฮือนยังไงบ่ฮู้ว่าเขาออกเขาเข้า
แล้วเห็นบ่ล่ะ
ก็บ่เห็น
บ่เห็นก็แสดงว่าไปแล้ว
บ่ฮู้เนาะว่าเขาไปช้อปปิ้งไปเอ่อเอิ้นหยังก็ ไปหาเห็ด ไปเดินป่าหาเห็ดจังซี่นะ
ไปหาเห็ดจั่งใดเขามีแสดงมื้อแลงเขาสิไปหาเห็ดได้จั่งใด
โอ้แสดงอยู่ไส
โอ้ย บ่ติดตามข่าวสารการบ้านเมืองเลยเมื่อวานเขาได้เงินกันตึมๆฮู้เรื่องฮู้ราวบ่นี่
บ่ฮู้เลยเนาะข้อยเห็นแต่เขาบอกว่าสี่สามสี่สองเขาก็บ่ฮู้
โอ้ย เขาได้เงินกัน
เจ้าได้บ่
ทั่วประเทศ หลง
บ่ <laughs> บ่แต่บ่ถือแต่
ข้าจะไปเก็บเห็ด
บ่
นี่
บ่แต่บ่ถือแต่
บ่ถือแต่คนสิรวย
อ๋อ
บ่ถือแต่คนสิเป็นเศรษฐี
โอ้พี่น้องเอ้ยบาโทษแล้วภาพหมวดสัวไปก่อนเด้อบาโทษ
ไปไสล่ะ
เอาไปดูช่างก่อนข้างหลัง
เฮ้ยบ่ต้องไปเบิ่งเพิ่นดอกเพิ่นเฮ็ดงานดีคือหยังนี่
นั่นเวลาพวกเขาเข้ามากระจม ช่างไปไหนคะ
บ่ บ่ต้องบ่ต้องไปเบิ่งเขาเขาเฮ็ดงานดีถ้าถ้าถ้าลูกพี่ไปแล้วเขาสิบ่เฮ็ดเขาสินั่งเบิ่ง
คุณนะ เขาที่เขากล้อง
อืมเขาบ่อยากเข้ากล้องเขาบ่อยากเข้ากล้องลูกพี่
เออ เขากล้องแต่บาโทน
แม่นเขาอยากเข้ากล้องทีมหลังบ้าน
พูนค่าขนาดบาโทนเดือนนี้ได้เป็นแสนพี่น้องครับน่าจะแสนเตินนะพี่น้องครับค่าขนาด ในคลิปเดียวแล้วได้คลิปแล้วเป็นร้อยเหรียญโอ้พี่น้องเกิดมาบ่เคยพบเคยพอ
ขยันไม่มีวันอดตาย
มันเป็นวาจาของใครนี่คุณคุณนะเนี่ย
ตื่นตั้งแต่ตีสี่พุ่น
ตื่นนี่คือหมายถึงว่าตื่นจากที่เอ่อ ที่อะไรนะที่ที่ที่
ตื่นมาตื่นมาตื่นตื่นมาถ่ายคลิป
ที่ไพรบึง บอก
แม่น
นึกว่าตื่นจากไพรบึงแกขับรถมานี่
ตื่นมาถ่ายคลิปตั้งแต่ตีสี่
บอก ตื่นแต่สี่
เออตื่นแล้วตื่นแล้วถ่ายแล้วอัพแล้วก็นอนต่อ
อืม นอนต่ออีก
อ่า
เออแมนอยู่ความเจ้าเจ้าสลาดตื่นนอนต่อ
เออนอนแล้วตื่นขึ้นมามาถ่ายคลิปอีกบัดนี้
แต่ก็นอนอีก
ถ่ายคลิปแล้วก็หากินข้าวกินข้าวก็นอนต่ออีก
อ๋อ
ไม่ไม่
ไม่ไม่เอาพี่น้องใหม่แล้วบาโทนเท่านั้นใหม่ใหม่ไม่แล้วครับไม่เอาแบบไม่ไหม้
ไม่
นี่ครับบาโทนแล้วยังกระหูครับใหม่ๆแล้วมาครับ เดี๋ยวไปดูครับว่า ทางหลังบ้านเขาทำอะไรกันครับเดี๋ยวขึ้นไปดูบนนี้ดีกว่า เพราะว่า ความสะอาดเราทำไว้ขั้นหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่า น่ะมีคนเข้ามีคนออกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับต้องรักษาความสะอาดครับพี่น้องครับ คนอยู่ก็ต้องรักษาความสะอาดต่อไปนะครับผม ด้านหลังบ้านครับผม ยืดเหล็กกันแล้วครับ เห็ดคาดนี่ครับเมื่อวานก็คืออย่างที่บอกเพราะว่าท่านจะผูกเหล็กไปก่อนเพราะว่าอันไหนที่ว่างทำได้ก็ทำไปก่อนครับเพราะว่า เสี่ยงต่อฝนฝ่าครับแล้วเพิ่นก็มาเทลีนแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเข้าแบบแล้วก็เท คานครับ ค่อยทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็แล้วเอง หลังบ้านก็ผูกเหล็ก ทำ อาคารสามห้องนะครับ ติดกันเลยครับผม ใหญ่นะครับบางทีขึ้นหน่อยครับแต่ของจริงใหญ่นะครับผม ของจริงใหญ่นะครับ สนใจสั่งบ้านโทรศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับ ปลูกเหล็กคานไว้แล้วครับเดี๋ยวก็ ขับแบบเท่คานครับไล่ไปเรื่อยๆครับถึงชั้นสองนู่นครับ มื้อนี้เบิ่งอากาศถ้าทางฝนจะตกครับผมถ้าทางฝนจะตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากเลยครับ เนี่ยทีมความสะอาดก็เข้ามาแล้วออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาสำรวจครับว่ามีอะไรต้องแก้ไขปรับปรุงหรือเปล่าครับ อันนี้คืออะไร จะได้ทาได้แต่งครับถ้าเป็นส่วนงานของเราเราก็ทำต่อครับถ้าเป็นงานเรื่องเฟอร์นิเจอร์ครับเฟอร์นิเจอร์มันก็ต้องเฮ็ดต่อไปครับผม แต่เรียบร้อยสวยงามมากครับ นี่ครับพอทำความสะอาดแล้วก็ ดูใหม่เอี่ยมครับ ห้องน้ำก็ดูสะอาดสะอ้านขึ้นเยอะเลยครับ น่านอนครับ นี่ครับเบิ่งครับ ในอีกครับซูมกล้องให้ดูครับน่านอนมากกว่าครับ มาดูชั้นบนกันนะครับ เราดูสะอาดสะอ้านครับ นี่ครับ นี่ก็ดูสะอาดสะอ้านขึ้นเยอะเลยครับ น่านอนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็รอดูให้เจ้าของบ้านเข้ามาจัดต่อนะครับ ไม่รู้เขาจะมีเวลาหรือเปล่าไม่รู้เนาะพี่น้องครับงานเราหลายให้ครับ นี่ครับห้องน้ำห้องที่สองครับผม ถึงห้องน้องห้องที่สามกันครับ หรือพวกต่ออุปกรณ์เข้าอีกนิดนึงครับ ตัวกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ สนใจสั่งบานกับเข้ากับโทรศูนย์หกสามเจ็ดแปดเก้าเก้าหกหกหกครับศูนย์หกสามเจ็ดแปดเก้าเก้าหกหกหกครับ นี่ครับ ในส่วนครัวนะครับผม ก็เรียบร้อยดีครับ อันนี้เดี๋ยวจะมาใส่กรอกน้ำอีกครับ คลิปนี้พี่น้อง ศรีสะเกษสร้างบ้านขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ